เฉลยแล้วรายการดังช่อง 3 เปิดตัวพิธีกรคนใหม่แทนไอซ์งานนี้คอมเมนต์แตก เป็นอีกหนึ่งพิธีกรที่หลายๆคนรอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ที่ล่าสุดเธอได้เข้ามาเป็นพิธีกรรายการหาคู่ชื่อดังอย่าง Take Me Out Thailand ประกบคู่กับน้าเน็ก เกตุเสพย์สวัสดิ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา โดยเมื่อวานที่ผ่านมาผู้บริหารได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเปิดตัวดีเจต้นหอมอย่างเป็นทางการและในเพจ Take Me Out Thailand ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Take Me Out ปีใหม่ 2023 พิธีกรหญิงคนใหม่ต้นหอมศกุนตลาจะมาทำให้หัวใจคนโสดคึกคักจีจ๊ะวันนี้มีอัดรายการกันจ้า30 สาวโสดก็มาเร็วๆนี้ได้ดู #TakeMeOutThailand #TakeMeOut 2023 #TVThunder หลังจากนั้นต่างมีแฟนรายการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายไม่ว่าจะเป็นเหมาะสมมากๆค่ะสมควรตั้งแต่แรกเลยรอชมค่ะต้นหอมเก่งสนุกแน่กรี๊ดแม่มาแล้วดีงามเหมาะสมที่สุดเชียร์ต้นหอมตั้งแต่แรกแล้วต้องสนุกแน่ๆเลยมองแต่แรกนอกจากกะละแมก็มีต้นหอมกับแพทเหมาะกับรายการนี้ที่สุดถ้าน้าเน็กเกษียณขอเป็นดีเจนุ้ยนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ